ก็เดี๋ยวได้ไปกินนมไง
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วจับหำนะ
หน้าเงินแล้วก็
หาดีๆมันเป็นตัวหนังสือสีดำอ่ะ
หน้าเงินแล้วก็
เนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วอยู่แถวนี้แหละ
แล้วก็มาไก่ทะเล
แล้วก็ ไม่ใช่สายตาไม่ดีเลย เดี๋ยวพี่จะมองชัดแล้วพี่ไม่ตัดแว่นแล้ว
นี่ไง
เออ อันไหนเอาบอลหลวงพ่อรวยหายไปไหนแล้วทีเนี้ย
หาย
อะไร
เอาต่อต่อต่ออะไรไอเตอร์ชุดต่อไป สามซ่าอะไร
เอ่อ ต่อจากอ๋อ หนุ่มนาข้าวบางปะกง
หนุ่มนาข้าวหาเลยยังไม่มีเลย
เครื่องไฟ
กาวเร็ว เร็วเร็ว
อ๋อนี่ไงหนุ่มหน้าข้าวสาวนาเกลือใช่ไหม
แล้วก็ไอ้หนุ่มเครื่องไฟด้วย
มั้ง
นี่ไงอยู่อยู่แถวๆตรงกลางอ่ะ
หาที่หาหาหา
อยู่แถวๆตรงกลาง
ไม่หามันจะเจอไหมล่ะ
เตอร์จับไปทำไม
ใครใครใครเจอก่อน
วอลมฝากรักอยู่ไหนพี่ที่พี่จัดไว้อะ
นี่อยู่นี่เอาไปไหนละ
หาอะไรอ่ะ
นี่ไงวอลลุ่มเนี่ยเอาไม่ใช่
เมื่อกี้ผมถือวอลหลวงพ่อรวย
วอลลุ่มไปไหนวะไอ้ปัง
อยู่ไหนอะพี่
อ๋อนี่นี่นี่ วอลลุ่มฝากรักอะไร
ของวอนนี่
รั้วทะเลป่ะเอาไปเอาไป เอามาย่ออ่ะ เร็วๆใครใครหาเจอโดนจับหำเอา
หาอะไรอ่ะ
หาเพลงอะไรนะ
นี่ไงไอ้หนุ่มเครื่องไฟ
อ่าปามา ปามาจับหำ
บางประกง
เอาออกมาเอาออกมา
ออกมาดิ
ก็อยู่นี่ก่อนไงพี่
ก็ออกมา
มาข้าวแล้วก็อะไร
สาวนาแก
หนุ่มนาข้าวบางประกงเครื่องไฟ
มาข้าวบาง
แอมถามตะวันนะว่า ไปที่งานได้ไหมวัดแอมจำชื่อวัดได้ไหม กูจำไม่ได้
วัดธรรมธรรมาภิราตาราม
หูแก้ม แก้มแม่งแม่นวะ แอดมินสองคนเขายังไม่รู้เลยอะ
แต่หนูไม่รู้นะว่าอ่านถูกไหม
บอกถ้าถ้ามาได้ก็บอกไปรอไปที่วัดเลยเจอกันหกโมงเช้า
อะไรต่ออะไรต่อเอามาต่อ
เฮ้ยรักบางบางคนอยู่ไหนวะ
มา
เฮ้ยอยู่ในมือ
หนุ่มนาข้าวบางประกงเครื่องไฟแล้วก็ไก่นาขี่เก๋งหนุ่มไม้ทอง
เครื่องไฟอยู่ไหน
เนี่ยไก่นาอยู่แถวนี้แหละ
มาย่อง พกเมียจากนา
เนี่ยไก่นา ไก่นาแล้วก็อะไร
ไก่นาแล้วก็ขี่เก๋งหนุ่มไม้ทองพี่
ขี่เก๋งอยู่
เฮ้ย
ไหน
จับไปด้วยเดี๋ยวมันหาไม่เจอไหนที่เอาเพิ่งเอาออกมาเพลงอะไรบ้าง อันนี้เพลงอะไร
แก้มซ้อมหมดสคริปต์ไหมเมื่อเช้านี้ เมื่อบ่ายเนี่ยซ้อมหมดสคริปต์ไหม
แค่ทวนเอ่อเกือบหมดสคริปต์ค่ะแต่แบบว่าเพลงไทยๆทวนแค่
อ๋อ
ท่อนล่างท่อนขึ้นกับท่อนจบ
หนุ่มใบทองไก่นารักกา
อ๋อ เป็นไงบ้างคีย์บอร์ดใหม่หรือใช้คีย์บอร์ดเก่า
คีย์บอร์ดใหม่สิคะ
เลย
ครับ
โอ้เป็นไงลื่นไหม ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด แต่คนบางคนยังไม่ได้เล่นไปยังไม่ได้ลอง
มีอะไรบ้างนะ